ทุบกระเทียมก่อนนะครับ อันนี้ปลาเราทอดมาแล้วนะครับ เราก็เลยไม่ได้ทอดปลาให้ดูนะครับ อืม แก้มผักแตงกวา ทุบกระเทียมก่อนนะครับ ได้แล้วครับกระเทียม เดี๋ยวเราจะเอาเจียวนะครับ กระเทียมเจียว ตั้งไฟก่อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ให้น้ำมันมันเดือดหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้ปลาเราทอดมาแล้วนะครับ เราก็เลยไม่ได้ทอดปลาให้ดูนะครับ ทอดแค่พริกนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ โอ้ส้มตำตีนไก่นะครับ วันนี้ โอ้ โอ้ แซ่บๆเลยครับ พริกเต็มๆ มาเป็นสวน จุงกา <laughs> ไม่เอาบโบนเรือเรือเนี่ยนะ <laughs> ก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพ้อกับผม หรือว่ามาพบกับผมประแดงเพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาที่บรรยากาศแบบสวนๆคล้ายๆกับ เรียกว่าแนวแคมปิ้งนะ <laughs> มีไฟด้วยนะผมดูได้รับไฟสวยงามนะครับ แล้วก็ บรรยากาศรอบข้างก็โอ้โหนะ เย็นร่มรื่นดีนะครับนะ ก็ หลังจากที่เสร็จภารกิจการงานแล้วก็นะครับ ก็พาทุกคนนะครับมา ทำเรียกว่า วันนี้นะครับก็คือทำ ปลานิลทอดราดพริกพริกสวนนะครับนะอ่า นะก็จะเป็นลูกโดดนะครับนะ เราเราก็เอาปลาทอดนะครับ ทอดเสร็จแล้วเราก็ เอา พริกนะครับ กับกระเทียมนะครับ ไม่ต้องผสมอะไรนะครับ แล้วก็ พอมันกรอบได้ที่เราก็ตักมาราดที่ตัวปลานะครับนะ นะแล้วก็วันนี้ก็มีผักเคียงก็จะเป็นแตงกวานะครับ แล้วก็โหระพานะครับ แล้วก็มี กะหล่ำปีนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวด้วยนะครับนะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมากินกับ เนี่ยเขาเรียกว่า ตำตีนไก่นะครับ โอ้โหตำตีนไก่นะครับ ดูตีนไก่น่ากินมากเลยนะครับ โอ้ยน้ำลายไหลเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ โอ้ เนี่ย โอ้ น่ากินมากเลยน้ำลายไหลนะครับ ก็ก่อนที่จะกินนะครับ ก็ ทักทายนะครับ ถามข่าวตามคราวนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เป็นยังไงสบายดีอย่าบอกครับนะก็ขอให้ทุกคนสบายดีมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับ ส่วนผมก็สบายดีนะครับนะโอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ จัดเลยแล้วกันนะครับ นะเอาตีนไก่ก่อนแล้วกันนะครับ น้ำลายไหลแล้วนะครับ อืม บรรยากาศแบบแนวแคมปิ้งช่วงเทศกาล ปีใหม่ อืม แล้วก็มากินกับตำตีนไก่โอ้แซ่บหลาย อืม แก้มผักแตงกวา แซ่บหลาย โอ้ เผ็ดๆนะครับ จวดๆเลย กินแบบแบบบรรยากาศแคมปิ้งนะครับ ชิลๆนะครับ สบายๆ เสียอย่างเดียวครับ ไม่ได้พก เต็นท์มานอนด้วย <laughs> พริกทอด จริงๆก็อยากออกไปแคมปิ้งนะครับ ออกไปเที่ยวป่า นอนแบบตามป่าตามเขานะครับ แต่กลัวผี <laughs> จริงนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ผมเป็นคนที่มีเซนส์เรื่องเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ไปทีไรผมเจอทุกทีเลย ก็เลยขยาดขยาดไม่ค่อยกล้าไปนะครับ เพราะเขาบอกว่า คนเราถ้ามีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องพวก ภูตผีปีศาจหรือว่าเรื่องของวิญญาณเนี่ย ปลาทอดอร่อยนะครับ มันก็จะมีพวกวิญญาณนะครับ มาคอย มาคอยเรียกว่าคอยตาเหมือนกับว่าคอยปรากฏตัวให้เราเห็นนะครับ เพราะว่า เขาก็รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเราเป็นคนที่มีเซนส์เรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่า เขาอยากจะมาขอส่วนบุญจากเรานะครับนะ เพราะฉะนั้นผมอ่ะ มีความตั้งใจอยากไปนอนแคมปิ้ง แต่ก็ไม่กล้าไปนอนคนเดียว กลัวผี <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับ พูดจริง ถึงแม้บางคนจะบอกว่า ผีหลอกมันไม่ได้ทำให้เราตายหรอก แค่มาปรากฏตัวให้เราเห็นหรือว่าแสดงปาฏิหาริย์ หรือว่าแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เราเห็นนะครับแต่ถามว่านั่นแหละคือทำสิ่งที่ทำให้เราแบบ เกิดความขี้ขลาดนะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งกินแบบนี้ดูบ้างก็อร่อยดีนะครับ ได้บรรยากาศมาก ลมแบบพัดชิวๆนะครับ อากาศวันนี้รู้สึกว่าไม่ร้อนไม่อ้าวนะครับอากาศเย็นๆนะครับ ไปโหระพา แซ่บครับ พริกโอ้โห กินกับปลา ดูพริก พริกทอด ก็บางทีวันนี้อาจจะไม่พร้อมนะครับในหลายๆอย่างนะครับ แต่เผ็ดมากนะครับ อร่อย ก้างปลานิล ชิ้นโตๆ ปลานิล เนื้อเยอะนะครับพ่อแม่พี่น้อง แซ่บหลายนะครับ ตอนแรกคิดว่าตัวเล็กไปนะครับ พอกินแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า สองตัวนี้เกือบกินไม่หมดนะครับ พอแต่เรื่องโบราณเขาบอกว่ามีอะไรนะกล่องข้าวน้อยข้าวแม่ว่า เห็นแม่ห่อข้าวไปกระติบนิดเดียวคิดว่าโอ๊ยโมโหหิวคิดว่ากิน กลัวไม่อิ่มนะครับ ก็มีจานต่อว่าต่อขานนะครับแม่ว่าเออทำไมมาช้าจังทำไมเอา ข้าวมาให้นิดเดียวแล้วจะกินอิ่มไหมคนกำลังหิวก็มีการโต้เถียงกับแม่แม่ก็บอกว่าโอ้ ลูกแม่อัดมาให้จนเต็มกระติบเลยนะก็ลองกินดูก่อนถ้าไม่อิ่มยังไงเดี๋ยวแม่จะกลับไปเอามาให้นะ หนังเขาก็เอามาทำเนาะเรื่องนี้กล่องข้าวน้อยข้าวแม่นะครับ ด้วยความที่โมโหหิวนะครับก็เลย ไปปลดเอาแอกนะครับ แอกที่ ที่ใส่คันไถนะครับ เออไว้สำหรับไถนานะครับเอาแอกมาแล้วก็มาตีแม่นะครับ ตีแม่ตัวเองจนเสียชีวิตพอเสียชีวิตแล้วก็มานั่งกินข้าวนะครับ กินข้าวไปกินข้าวมากินยังไงข้าวนั้นในกระติบนั้นก็ไม่หมดนะครับ พอเริ่มอิ่มแล้วข้าวไม่หมดก็เริ่มสำนึกได้ว่าเออตัวเองทำความผิดใหญ่หลวง ที่โมโหหิว คิดว่าข้าวที่แม่เอามาให้ กินคงไม่อิ่ม คงไม่พอนะครับ แต่กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับข้าวก็ไม่หมด อิ่มก่อน ก็เริ่มคิดขึ้นได้ว่าตัวเองทำผิดนะครับแล้วก็ ไปกราบขอโทษแม่ไปดูแม่ ปรากฏว่าแม่เสียชีวิตแล้วนะครับ ก็เลยแบกร่างแม่กลับเข้าไปในหมู่บ้านนะครับชาวบ้านเขาก็มาเห็นเขาก็มาถามว่าเออแม่เป็นอะไรตาย ก็ บอกนะครับ ชาวบ้านเขาว่า สาเหตุเกิดจากอย่างนี้อย่างนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเขาก็ มาจับตัวไปครับ แต่ด้วยความที่ ลูกก็รักแม่เหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่รักแม่ ก็เลยคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันผิดร้ายแรงมากก็เลยขอขอขมาลาโทษแม่เสร็จแล้วก็ขอเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับว่า ตัวเองยินดีที่จะรับชดใช้กรรมนะ ก็ ด้วยความที่รักแม่ แล้วก็สำนึกผิดอยากจะไถ่โทษ กับสิ่งที่ตัวเองทำนะครับก็เลยขอ เจ้าหน้าที่บ้านเมือง ขอตั้งเป็นเจดีย์นะครับรูปกองข้าวน้อยนะครับที่เพื่อไว้เป็นอนุสรณ์นะครับให้คนรุ่นหลังได้รู้ได้เห็นว่าเออ เนี่ยสิ่งที่เขาทำลงไปอย่ามองข้ามว่าเอ้ยข้าวกล่องเล็กนิดเดียวเนี่ย บางทีเรากินเท่าไหร่มันก็กินไม่หมดนะครับนะ เพราะฉะนั้นต้องลองกินดูก่อน ถ้าไม่อิ่มยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ไม่ใช่ว่า โมโหหิวนะครับแล้วก็ ไปทำร้ายบุพการีของตัวเองนะครับ จะได้สอนใจคนรุ่นหลังนะครับแต่คนทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยซึมซับนะในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่คนรุ่นเก่าเขาสอนนะครับ เพราะทุกวันนี้ก็มีข่าวออกจะบ่อยนะครับที่ว่าลูกทรพีฆ่าพ่อฆ่าแม่นะครับทุกวันนี้ไม่ได้โมโหหิวนะครับแต่ว่าเด็กทุกวันนี้ที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่เพราะอะไรเพราะว่า ยาบ้านะครับขาดสตินะครับ อาจจะเล่าไม่ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวก็เพราะว่าเล่าแบบย่อๆเนาะ ก็ถ้าไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนยังไงก็ ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่า เราไม่ใช่รายการเล่าเรื่อง <laughs> เรา มากินด้วยก็ เล่าสู่กันฟังนะ อร่อยมากครับทุกคน ส้มตำ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะอร่อยด้วยกัน ก็ขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ ถ้าหาก ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกด subscribe ให้กำลังใจกับประแดงเพลินด้วยนะครับนะวันนี้ก็พาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากที่จริง ๆ แล้วเราก็จะอยู่ในที่สูงนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในที่ราบบ้างนะครับ แล้ว <laughs> ก็เป็นบรรยากาศแนวแบบแคมปิ้งนะครับ มีไฟด้วยโอ้โห ในสวนนะครับ บรรยากาศโอ้ยลมพัดวอยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ อากาศดีหลายหลายนะครับนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน ส้มตำก็ตำพริกกับตีนไก่จริง ๆ นะครับ <laughs> เพราะไม่มีเส้นมะละกอ <laughs> หาเส้นมะละกอจะกินก็ไม่มีนะครับ อืม แต่อร่อยมากนะครับ อร่อยนะครับ สุดยอดเลย ดูผ้าใบเราก็พื้นแบบน่ารักมากนะครับผ้าใบ สุดยอด เอาตีนอีกอันหนึ่งนะครับ ปลาสองตัวก็เหลือแค่หัวนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาอยู่กับบรรยากาศแบบบ้านๆจริงๆนะครับบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่ง PO เซราะกราวจริงๆนะครับ บรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ แซ่บหลาย อย่าลืมแวะมาเป็นกำลังใจให้นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เข้ามาดูแล้วนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ดื่มน้ำหน่อยนะครับ อร่อยจวดๆเลย ก็สามารถเข้าไปติดตามชมได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook PO เซราะกราว นะครับ แล้วก็ ช่อง พี จุด โอ สองห้าหนึ่งสี่ นะครับ เป็น TikTok นะครับ แล้วก็ YouTube ก็คือ PO เซราะกราว นะครับ บายประแดงเพลินนะครับนะ ก็มีสามช่องทางนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับชมแล้วก็เข้าไปติดตามนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน คุณแม่วังโปนเรื่องเรียนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุก ๆ ท่านนะครับ ลุงจ้า สวัสดีครับ ไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ โอ้สวยงามนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน ไปพร้อมกับบรรยากาศสวยๆยามเย็นนะครับ ลมพัดวอยๆโอ้ยสุดยอดเด้อครับ แบบอีสานบ้านทุ่ง <laughs>